มาดูเล่นหิมะครั้งแรกของดิฉันนะคะ แบบว่า หิมะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
Don't you cry, baby,
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้
คนไทยหรือเปล่าใช่ไหมครับ
คนไทยค่ะ
อ่ามา
อันนี้โค้ดน้ำใหม่โค้ดน้ำใหม่
อืม
อันนี้โค้ด
ก็วิดีโอหน่อยครับ
วิดีโอ
อืม ที่นี่ว่ามินาคามิรีสอร์ท
ค่ะ
รีสอร์ทโคเกนนะครับ
รีสอร์ทรีสอร์ทน้ำใหม่รีสอร์ท
มินาคามิรีสอร์ท
มิกามิมิกามิกะ
มินาคามิ
มินากามิรี
มิรีสอร์ท เย้
อันนี้มีเล่น <laughs>
Ocean where we can be forever. With
มาเล่นปลา ปลาน้ำแข็งปลาหิมะสอง
Don't think about it. Think about blue ocean where we can be forever. With you.
<laughs> ปลา จบรายการปลา ปั้นหิมะเป็นน้ำแข็งแล้วปลาใส่กัน จบคอร์ส จบคอร์ส สวัสดีค่ะ วันนี้กรุ๊ปนำเที่ยวของเรานะคะกรุ๊ปนำเที่ยวของเรา say hi หน่อยเร็ว <laughs> หมดอารมณ์แล้วคนนั้นอ่ะ อ้าวพี่นา ฮัลโหลหน่อยเร็ว
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ถึงแล้ว อันนี้รถนำเข้ารีสอร์ท หัวเขาเพียบ <laughs> ถึงแล้ว
你要不要这个？在脖子上。
นี่ต่อไป จะเล่น
这一个还有一个。
ฮัลโหล โคดาโมเดไฮ โอ้ คาวาอี้นี่
走了走了走了。
เอา อันนี้หอบแล้วนี่หอบ Happy New Year Happy New Year ถึงแล้วค่ะรีสอร์ท ถึงแล้วรีสอร์ท <laughs> บูทยังไม่ได้ใส่ ขณะนี้เวลา 7:38 น.ค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนบูท ยังไม่ได้เปลี่ยนบูทที
で、12月の何日までこっちって残ってたの。うん。だってこの前聞いたときに来ればいいって言われたんだよ。だから事前エントリーしないと参加できません。そうって言われちゃって、で、もうブチ切れちゃってさ。全員に聞いたら、ただ来ればいいって言われたんだぞとか言って、うん。そんなこと言ったらもう、だって、エントリーしないのはダメなのはしょうがないじゃんって言って、それではもうさ、力が、こんなのはいいやって。そう。もうオンラインでさ、いくらかかるのって言ったら、1年で2000いくらだよって言ったら、うん、あまりのやっていいよとか言ってさ、機嫌直ったんだけど、うん。
そっか、そんないきさつがあって入ったんだ。それまではもうダメ、ダメって言って、で、妹に、そう、友達と離れててもできるようになるとか言って、ママそっちをやりたい。
ชุดพร้อมแล้ว
盛出来吧，我吃的话，我盛出来。
แต่กินยังไม่เสร็จ มือจะแข็งแล้วเนี่ย
เดียวแค่นั้นแหละ
ยังไม่ได้เล่นเลย
เดินไปด้วยก็ไม่ได้เนาะเพราะมัน
จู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 
เออ มันต้องให้เช่า มันคือมันต้องเสีย มันต้องจ่ายมันเข้าใจไหม ถ้าเราไม่เล่นได้ไหม
ไม่ต้องกินแล้วนี่ประมาณนี้
พาไป
เป็นต้นไม้น้ำแข็งต้นไม้น้ำแข็ง บืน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  บืนเสียงรถบืนบืน บืนบืนนี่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 
那可别跟太。
บืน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  เนี่ยเป็นกิ่งหิมะลงมาเลยโอ้นู่นน่ะต้นไม้นะเนี่ยต้นไม้อันนี้ นั่นน่ะ โอเคเช้านี้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวไปถึงลานสกีแล้วจะเอาภาพมาให้ดูอีกทีบ๊ายบาย